อันตรายและเสี่ยงที่ใบตัดจะมีโอกาสแตกได้สูงนะครับ ถ้าใครยังใช้ใบตัดในลักษณะแบบนี้อยู่ ซึ่งแต่ก่อนผมก็ต้องยอมรับเหมือนกันนะครับว่าก็เคยทำด้วยความที่ไม่รู้ ก็คือการใช้ใบตัดที่ใช้สำหรับตัดเหล็ก ไม่ว่าจะเป็นสแตนเลสหรือว่าโลหะอื่นๆ เมื่อตัดเสร็จแล้วก็จะนำมาเจียส่วนที่เป็นครีบที่เกิดจากการตัด หรือว่าลบเหลี่ยมลบคมนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ค่อนข้างจะอันตราย เนื่องจากใบตัดเขาไม่ได้ออกแบบมาสำหรับการเจียนะครับ ซึ่งจะมีเส้นใยไฟเบอร์อยู่ตรงนี้ เมื่อเราทำการเจียตรงนี้จะขาดออกนะครับ ก็ทำให้ใบมีโอกาสแตกหักได้สูง ซึ่งใบตัดที่ผมใช้อยู่นี้จะเป็นของ 3M ผมจะเรียกว่าใบตัดเขียวแล้วกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Green Cop ความหนา 1.2 มิล ไม่ว่าจะเป็นเหล็กสแตนเลส เหล็กที่มีความแข็งคาร์บอนสูง อย่างเช่นใบกบไฟฟ้าอันนี้นะครับซึ่งค่อนข้างมีความแข็งมาก ก็ตัดได้ดีเลยแบบคมๆเลยนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ทนทานมากสำหรับใบตัดเขียวของ 3M รุ่นนี้ แต่ถึงจะทนทานแค่ไหนก็ไม่ควรนำไปเจียเด็ดขาดนะครับ แต่ถ้าใครที่ชอบตัดด้วยเจียด้วยในใบเดียว ใช้เป็นตัวนี้เลย เป็นใบตัดเจียดำรุ่นใหม่ล่าสุดของ 3M ตัวนี้เป็นสินค้าใหม่นะครับ จะใช้ทั้งในการตัดแล้วก็เจียในใบเดียว ปกติแล้วใบเจียไม่ได้ออกแบบมาให้ตัดแล้วก็เจียได้ในหนึ่งใบนะครับ เพราะว่าค่อนข้างอันตรายโดยตรงส่วนขอบจะไม่มีไฟเบอร์เสริมมาให้ เมื่อใช้ซอดร่องหรือว่าใช้ตัดใบอาจจะแตกได้ แต่ใบตัดเจียดำ 3M ตัวนี้มีไฟเบอร์เสริมขอบมาให้ทำให้เป็นใบเจียที่สามารถใช้ได้ทั้งตัดและก็เจียเซาะร่องได้อย่างปลอดภัย ความหนาของใบตัดเจียตัวนี้อยู่ที่ 3.5 มิลนะครับ ใช้ตัดเจียได้ทั้งสแตนเลสและก็โลหะทั่วไป ผมว่าก็ดีเลยนะครับ กับใบตัดเจียดำรุ่นใหม่ของ 3M ตัวนี้ ช่วยลดการเกิดความเสี่ยงของการแตกหักของใบ จากการใช้ใบผิดประเภทสำหรับใครที่อยากหามาใช้งานสินค้าก็มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ ตกใบหนึ่งก็ประมาณ 10 กว่าบาทเอง ผมว่าคุ้มค่านะครับทั้งในเรื่องของการใช้งานและก็ความทนทาน หาซื้อได้ที่ศูนย์จำหน่ายฮาร์ดแวร์ร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปฮาร์ดแวร์เฮาส์หรือว่าจะเป็นทางออนไลน์ได้เลยนะครับ